สวัสดีจ้าพี่น้องทุกคน มาเบิ่งนาเกลือยายา <laughs> ยังหนาหลุดปึดอยู่ค่ะ ใกล้แล้ว ใกล้สิเบิด ใกล้สิละลายแล้วจ้ะ หน้าบ้านเด้นี่ สโนว์หิมะ หน้าบ้านจ้ะ หน้าบ้าน หิมะยังเต็มอยู่จ้ะ แถวหมู่นี้ก็สิเป็นสวนผักเด้อจ้ะ มื้อหน้าร้อนมาเป็นสวนผักเบิด ยายาก็ปลูกผักเนาะจ้ะ ปลูกผักไว้กินยามหน้าร้อนเนาะ แต่ว่ายามสโนว์มันก็สโนว์ลงมา อันนั้นบ้านเก็บของเด้อจ้ะ บ้านเก็บของ อันน้อยๆ พุ้นบ้านเก็บของ อันของเล่นลูกจ้ะ ข้างบนเทิงไปนะ อันน้อยๆ เก็บของให้ลูก เบิ่งต้นไม้ ต้นนี้บ่มีดอก บ่มีง่า บ่มีก้านเลยจ้ะ ยามนี้ จักหน่อยมันก็จะป่งเขียวเนาะจ้ะเนาะ สีเขียวสีหยังพุ้นละ เบิ่งต้นไม้ไปนำเนาะจ้ะเนาะ ฝั่งทางนี้ก็สโนว์ หิมะยังค้างอยู่ค่ะ ยังบ่ละลายดี เบิ่งต้นไม้ที่ว่ามันยังบ่ทันได้ป่งเนาะจ้ะเนาะ จักหน่อยก็สิป่งใบป่งหยังออกมา ต้นนี้ อันนี้นี่ต้นดอกไม้เด้อจ้ะนี่ ใกล้ๆ นี่ เป็นต้นดอกไม้ ถ้าเบิ่งยามหน้าร้อนเด้อจ้ะ มันจะเป็นดอกไม้สีม่วง สีหยังหอมหอมจ้ะ ดอกไม้อันนี้ น้ำแข็งเด้อจ้ะ เป็นน้ำแข็ง อันนี้ทางลงไปบ้านยายาเด้อจ้ะ ขึ้นมาโน้นจักหน่อย ทางสั้นแหน่จักหน่อย ทางหน้าบ้านยายาเด้อจ้ะ ขึ้นมาอยู่ริมทางติดถนนใหญ่จ้ะ เห็นบ่ รถแล่นไปแล่นมาอยู่ บ้านนอกรถมันก็บ่หลายปานใดเนาะจ้ะเนาะ อยู่บ้านนอก อยู่เมืองนอกก็คือบ้านนอกหั้นล่ะจ้ะ <laughs> บ่ต่างกับอยู่บ้านเฮาดอกจ้า อยู่เมืองนอกก็ได้ บ่ได้ฮั่งบ่ได้มี บ่ร่ำรวยร่ำหยังดอกจ้า ทำงานกินคือกัน ทำงานก็จั่งได้กินเนาะจ้ะ เบิ่งหิมะไปเนาะจ้ะเนาะ อาศัยว่ามาเมืองนอกมาหยังมาเบิ่งหิมะ <laughs> มาเบิ่งหิมะจ้ะ มาเบิ่งหม่องนี่สิแม่นตออยู่จ้ะนี่ ต้นองุ่นเนาะจ้ะ หน้านี้มามันก็เป็นตออยู่ อันพ่อบ้านเพิ่นตัดออก ตัดหยังตัดอันนั้นมันออก บัดนี้ยามหน้าร้อนมาป่งเขียวพุ้นเด้ เดี๋ยวยายาก็สิมาอันอัปเดตให้เบิ่งเด้อ ตอนมันป่งเด้อจ้ะ ตอนเป็นยอดเป็นอันลูกมันน่ะเป็นหลายหลายดกคือหยังเด้จ้ะ แค่ต้นเดียวเด้ แต่ว่ามันเป็นแตกกาแตกหยังออกเนาะ เก็บได้ เก็บลูกมันได้เทื่อละสามถังสี่ถังพุ้นเด้จ้ะ ต้นส่ำนี้น่ะจ้ะ พ่อบ้านเพิ่นเอาไปเฮ็ดวีน เฮ็ดไวน์เนาะ ฮอดภาษาสวีเดนฮ้องวีน ยายาก็ออกแต่ภาษาสวีเดน น้ำแข็งมันก็ยังเหลืออยู่จ้ะ ตามพื้นดินพื้นหยังเพิ่นให้เก็บกวาดออกอยู่ นี่แหละจ้ะ สโนว์หิมะเนาะจ้ะเนาะ เปิดเบิ่งหิมะ หิมะ หิมะ ยังหนาลึดปึดอยู่เด้อจ้ะ ทางขึ้นไป หนาลึดปึดอยู่จ้ะ ใกล้จะละลายแล้วล่ะจ้ะ เริ่มเป็นดอนเป็นหยังแล้วจ้ะ พู้น พู้นกับอันเพื่อนบ้านแล้วจ้ะ ทางพู้น เพื่อนบ้าน รถไถไถสโนว์จ้ะ อันนั้นก็บ้านเก็บฟืนจ้ะ ฟืน บ้านเก็บฟืน บ่ได้เก็บข้าวคือบ้านเฮาดอกจ้ะ บ้านเฮานี่มีเล้าเก็บข้าวเนาะ อันนี้มีเล้าเก็บฟืนจ้ะ เก็บฟืนไว้ดังไฟยามหนาวเนาะจ้ะเนาะ นี่แถวมื้อนี้ต่อไปก็เป็นเขียว ดอกเป็นดอกพร้อม มีดอกไม้พร้อมเลยจ้ะนี่นะ ถ้าเบิ่งยามฮ้อนเด้อจ้ะ มันจะงามงาม หน้านี้นี่มีแต่ก้านเนาะจ้ะเนาะ มันหล่นออกเบิด ส่วนหิมะมันก็ยังเหลืออยู่จั่งซี้ล่ะ ทุกคน หน้าบ้านยาย่านะคะ หน้าบ้าน หน้าบ้านจ้า ต้นไม้ต้นหยังก็บ่มีดอกมีหยังละ มีแต่งาจึงคืงจัง <laughs> นั่น จางคางอยู่จ้ะ ใกล้จะละลายแล้วจ้า ใกล้จะละลายแล้ว หิมะ จักหน่อยก็เป็นยามร้อน อากาศดีๆ เนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้อากาศก็อึมครึมอยู่เด้จ้ะ สโนว์หิมะ เบิ่งแล้วก็คือคล้ายๆ นาเกลืออยู่เนาะจ้ะเนาะ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขเด้อจ้ะเด้อ